Get low. It's going down. For real.
ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องแซโซทีวีนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโจรูโน่ก่อนเป็น 6 ดาวนะครับ ผมเหลืออีกตัวเดียวก็จะได้แล้วนะครับ โจรูโน่ 6 ดาว แต่ผมเอามาใส่ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่โจรูโน่ 5 ดาวแล้วนะครับ ก็ขอตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ ก็จะเลือกเป็นโหมด normal นะครับ ก็จะวางโจรูโน่ไว้ตรงนี้นะครับ โจรูโน่ก็จะวงเล็กเล็กเล็กอยู่นะครับ เล็กเล็กมาก ผมว่าถ้าอัพไปเรื่อยๆก็น่าจะวงกว้างนะครับ ก็รอมอนมานะครับ ก็โจรูโน่ก็น่าจะใช้ Stand Golden Experience นะครับ หรือ Go E นั่นแหละนะครับ ก็วางบูม่าไว้ก่อนเลย ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่น ก็โจรูโน่มาดู stat ของโจรูโน่กันเลยนะครับ โจรูโน่เวล 33 นะครับ damage 154 จุด เอ้ย 158.4 นะครับ วง 15 นะครับ วินาทีของการโจมตีก็ 5 วินะครับ อัพขั้นแรกไปเลยนะครับ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 290.39 นะครับ วงเหมือนเดิมนะครับ 15 แล้วก็ระยะโจมตีก็ 5 วิ วินาทีของการโจมตีนะครับ 5 วิ ว่าจะมีตัวหลุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรตัวเดียว ตัวเดียวไหม โอเค 2 ตัวไม่เป็นไรนะครับ damage เข้าไป101ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขั้น 2 ก็อัพ500นะครับ บวก damage มา132นะครับ แล้วก็บวกวงมา9นะครับ skill ใหม่เป็น Formation นะครับ โอ้ เป็น AOE นะครับ น่าจะเป็นทำให้สิ่งของมีชีวิตนะครับ เป็นต่อยพื้นและเป็นต้นไม้นะครับ ก็ skill นี้ก็ถือว่าดีนะครับ ดี อัพก็ไม่ค่อยแพงมากนะครับ กี่ขั้นอะไรเนี่ย 4-5 ขั้นนะครับ มาดู stat ขั้นที่ 2 ดีกว่านะครับ damage 422.4 แล้วก็วง 24 นะครับ วินาทีของการโจมตีก็เหมือนเดิมครับ 5 วิ แล้วก็อัพขั้นที่ 3 ไปเลยนะครับ damage ก็จะเป็น 594 นะครับ วง 25 นะครับ ระยะ วินาทีของการโจมตีนะครับ 5 วิเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าอัพขั้น 4 ก็เพิ่มมาแค่ damage 198 นะครับ ก็อัพไปเลยนะครับ 1,000 ตอนนี้ damage ก็ 792 นะครับ ระยะวงยังเหมือนเดิมนะครับ 25 แล้วก็วินาทีการโจมตีก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้นต่อไปก็ใช้เงินอัพ 1,500 นะครับ เพิ่ม damage มาเป็น 396 นะครับ เปลี่ยน skill เป็น Create นะครับ ใช่ไหมใช่ Create ไหม น่าจะใช่นะครับ โอเคก็อัพไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ damage ก็เป็น 1,188 นะครับ วงก็ 25 เหมือนเดิมนะครับ วินาทีการโจมตีก็ 5 วิเหมือนเดิมนะครับ อะไรอะ skill ปล่อยกบอะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละครับ เสียงกบแบบนี้ โอเค ขั้นสุดท้ายน่าจะขั้นสุดท้ายนะ ขั้นที่ 6 นะครับ เพิ่ม damage มา 528 นะครับ แล้วก็บอกวงการโจมตีมา 3 นะครับ เป็น 28 นะครับ อัพไปเลย นี่ฮะ damage ก็เป็น 1,706 เอ้ย 1,716 นะครับ วง 28 แล้วก็ วินาทีการโจมตีลดมา 0.5 นะครับ เป็น 4.5 วิ ไปดูกันนะครับว่าโจรูโน่ตัวเดียวจะไหวไหม ผมว่าน่าจะไหวแหละ นะ damage ปานไป150,000แล้ว โอ้โห เดี๋ยวลองมา buff เออร์วินกันนะครับ ตรงนี้น่าจะได้เนาะ ขอให้ได้เถอะ นะ โอเค โอเคนะครับ buff 3นะ buff 4ไปเลย buff 4ไปเลย ตังค์ยังไม่พอ โอ้ย โอเคพอแล้วนะครับ โอเค buff ไป buff ไป buff ไป แล้วก็ buff นะครับ damage อยู่ที่ 5,148 นะครับ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ เยอะใช้ได้เลยนะครับ ผู้มีความฝัน <laughs> เดี๋ยวผมจะวางโจรูโน่แค่2ตัวนะครับ โอ้โห บักโน่ บัก โอ้โห ว้าว บัก บั๊กอะไรตอนนี้ล่ะเนี่ยบั๊กอีกแล้ว ว้าว damage ตอนนี้ก็400,000แล้วนะครับ โอ้เยอะนะเยอะ wave 15แล้วนะครับ ก็รอบอสมานะ รอบอสมา ผมเพิ่งได้เออร์วินมาเมื่อวานนะ สุ่มได้ กว่ามันจะเข้าตู้ โอ้โห อีกนานนะครับ นานมาก โอเค บอสมาละ GG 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 เรียบร้อย GG เฮ้ โอเค ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย